สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เค เค Family Channel ที เอช วันนี้ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้าหน้าบ้าน หรือว่าข้างบ้านกันนะครับ โดยใบพัดของเรานี้เราก็จะใช้ เป็นเส้นเอ็น
Wow!
เครื่องนี้เราหาซื้อได้จาก Home Pro นะครับ ประมาณ แปดร้อยกว่าบาท ตามมาดู
เค เค แฟมิลี่
ก็ตัดไปแล้ว
สำหรับ ท่านผู้หญิง ที่จะตัดหญ้านะครับ ก็ตัดด้วยตัวเองได้จากเครื่องนี้ ปกติแล้วใบพัดตรงเนี้ย มันจะเป็นเหล็กใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบใช้เส้นเอ็นในการตัดหญ้าแล้ว ก็คือปลอดภัย นะครับ ผู้หญิงก็สามารถทำได้ อ่ะ เอาทำดิ ลองดูเนี่ยโชว์ อ่ะ คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้
ทำไม ทำไมมันเบาวะ ทำยังไงเนี่ย
กดกด
ทำไง
กด
ก็กดแล้วไม่เห็นได้ ก็กดทำไมล่ะ
<laughs> คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ ทำไม่ได้ เอามาถือก่อนเดี๋ยวทำให้ดู
ใส่หัว
ปล่อยปล่อยมือ
เธอ
นี่คนต้องกดตรงนี้เห็นไหม มันจะมีปุ่มอยู่เนี่ย กดลึบ อ่า แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นดำๆโค้งนี่ไหมก็คือยกยกนอนนิดนึง เอาคุณผู้หญิงก็สามารถทำได้ เอาไหม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เออ มือจับตรงนี้ จับตรงนี้ เออ เอาไป ได้ เห็นไหมเห็นไหม เวลาคุณผู้ชายอยากจะให้ผู้หญิงทำงานบ้านเนี่ย เราก็ต้องหลอกอย่างเงี้ย หลอกให้เขาตัดหญ้า
หายไปแล้ว ไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็น
เอออะไรอะไรอะไรค่อยๆเอ้ยหญ้าหาย เอ้ย คุณผู้หญิงก็สามารถทำไม่ได้ เอาเดี๋ยวทำให้ ไป
Sorry นะเธอไปซื้อยาใหม่แล้วกัน จริงไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนมันเป็นแผน ถ้าเราทำเองได้ทุกอย่างเขาใช้ให้เราทำนะทุกคน เฮ้ยกระเด็นใส่หน้า พื้นที่ไม่ปลอดภัยแล้วตรงนี้ทุกคน มันมีอะไรกระเด็นใส่ด้วย ดูเขาตัดหญ้าไปนะทุกคน ติ้ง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  เออ เอาปกปิดความผิดทุกคนก็เขาเป็นเขาก็ทำเหมือนกัน
มาขึ้น
ตายแล้ว เออ หญ้ากระเด็นใส่หัวเขาว่ะ
ข้อดีของ
เอออย่ามาอยู่ใกล้เรา
ข้อดีของเส้นเอ็นอะเวลามันโดนอะมันก็จะไม่เจ็บมาก แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กอะนิ้วหัวนิ้วโป้งก็ขาด
ทำไม
อันนี้ก็ปลอดภัยนิดนึง
นี่เหมือนเหนื่อยอะทำแป๊บเดียวเองเมื่อกี้
ต่อ
อันนั้นคืออะไร ผ้ากวาดเหรอ
นั่นคือไม้กวาด
ไม้กวาดทางเท้า เอาไว้นะอันนั้นอะ อะไร เขาเหมือนกำลังทำลายข้าวของเลยทุกคน โดนใช้นะ
อีกครั้ง
เฮ้ย อย่าเอาต้นไม้ไป เออ ไป ปกติมีปลั๊กต่อสองอันนะทุกคน แต่ว่า ทิ้งไว้ที่ทำงานอันหนึ่งลืมเอามาเนาะ ไอ้บ้า ไอ้โรคจิต ปาเข้าไปข้างในถอยสิ สกปรก คนบ้าทุกคน
Run.
เนาะหนีไปก่อนมันบ้า ดูโยนอะไรมาไม่รู้ หญ้า เป็นก้อนก้อนหญ้า
เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบสองวิ
ไม่เหนื่อยเลยไหนพูดมองกล้อง
ไม่เหนื่อย เห็นไหมไม่เลอะด้วย
หันหลังดิ
ใช้เวลาไม่ถึงสามสิบสองวิไม่ค่อยเลอะไม่เลอะเลย
หันหลังดิ รู้สึกจะเหงื่อท่วมไหมเราอะ
ดูดิ ไม่เลอะ ไม่เลอะเลยดูขาดูอะไรสะอาด
สะอาด ไหนคะไหนเดี๋ยวอยู่นิ่งๆสะอาดนะทุกคนเขาบอกสะอาด
สรุปการทำงานในครั้งนี้ใช้เวลาประมาณสามสิบสองวิ สำหรับวันนี้ฝากติดตามช่อง เค เค Family Channel ที เอช ด้วยครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปหน่อยครับ วันนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วปิดคลิปหน่อยเร็ว ติดตามช่องด้วย
ฝากติดตามช่อง เค เค Family ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ฝากกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย
กดซับสไครบ์ด้วย
เหนื่อย เดี๋ยวหยุดยาวนี้เราจะมาตัดต้นนี้กัน
ต้นนี้เหรอ
เรามาจัดต้นข่อย มันเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ ปลูกเองเลยนะ เหนื่อยไหมคนตากล้อง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
แต่ว่าร้อน ดูนะทุกคน เขาเมื่อกี้เขาบอกเราว่าอะไรนะ ไม่เลอะใช่ไหม ไม่เลอะเลย
ไม่เลอะเนี่ยสะอาดหมดแล้ว
ไม่เลอะเลย แล้วล้างทำไมไม่เลอะ ไม่เลอะเลยแล้วล้างทำไม
ล้างให้มันหอม
หอมอะไร
เวลาเขาล้างเขาไม่ได้ล้างให้มันสะอาดเขาล้างให้มันหอม
อะไรคือล้างให้มันหอมทุกคน
ว่าล้าง
คอมเมนต์บอกเลยนะ ไม่ได้หอมจากสบู่อะไรอย่างนี้เหรอ ล้างให้มันจากน้ำนี่เหรอ
เออความหอมไง
อ๋อโอเค
กินน้ำประปา
มันสกปรกเลยทุกคน เชื่อเรา โอเค แค่นี้แหละจ้า
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ